ไฟเตอร์ตัวไหนจะฟาร์ม creep ป่าได้ไวที่สุด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ กติกาในการทดสอบนะครับ ผมก็จะให้ไฟเตอร์ทุกตัวออกแค่ดาบฟาร์มชิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ฟาร์ม creep แค่ 3 ตัวนี้เท่านั้นนะ มาดูกันว่าไฟเตอร์ตัวไหนจะฟาร์มได้ไวที่สุดครับ เปิดตัวแรกมาด้วยนักตีป้อมครับ อย่าปล่อยป้อมทิ้งไว้กับเขาเด็ดขาด ปลาไหลก็ทำเวลาไปที่ 27.11 วินาทีครับ และก็ต่อมาที่ Florentino กับ skin ม่วงของเขา ฟอเรนก็ทำเวลาไปที่ 31.50 วินาทีครับ มาต่อกันที่สกัดวันพันแมนครับ สกัดก็ทำเวลาไปที่ 26.06 วินาทีครับ และมาต่อกันที่ซานิสครับผม
Victory is for the bold. Taste my spear!
ซานิสก็ทำเวลาไปที่ 28.10 วินาทีครับ มาต่อกันที่เทพเจ้าสงครามลิปโป้ครับ
What part of these tales is actually true? I suppose it's the part where no one ever defeats me.
และลิปโป้ก็ทำเวลาไปที่ 31.12 วินาทีครับ ต่อกันที่สาวแกร่งวันเดอร์วูแมนครับ
Suffering sap.
วันเดอร์ก็ทำเวลาไปที่ 31.36 วินาทีครับ มาต่อกันที่ชายแขนโตเออร์รอลครับ
Are you mine? I am you. You're not me.
และเออร์รอลก็ทำเวลาไปที่ 24.16 วินาทีครับ มาต่อกันที่เอมิลี่ครับ ลูกเตะของบัวขาว เอมิลี่ก็ทำเวลาไปที่ 26.17 วินาทีครับ คิริโตะคุงต้องเร็วกว่านี้ คิริโตะคุง
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
คิริโตะคุงก็ทำเวลาไปที่ 30.49 วินาทีครับ มาต่อกันที่ยีน่าครับ แม่สาวนักดักพุ่ม
Once an enemy, always an enemy. Yes.
ยีน่าก็ทำเวลาไปที่ 27.42 วินาทีครับ มาต่อกันที่ทาชิครับ ผมจะไม่เรียกว่าตาชัยแล้วครับ เดี๋ยวซ้ำ
The blowing wind and the falling blossoms are this island's song. Like a river in spring.
ทาชิก็ทำเวลาไปที่ 35.29 วินาทีครับ มาต่อกันที่เวเลส skin ไทยครับ
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
เวเลสก็ทำเวลาไปที่ 24.42 วินาทีครับ มาต่อกันที่เด็กต้าครับ
We've traveled for so long. When will it end?
Yes! Where I go, carnage follows! Boil demon blood!
เด็กต้าก็ทำเวลาไปที่ 27.58 วินาทีครับ และตัวที่หลายๆคนเรียกร้องมาครับ ตอนที่ทำ carry ฟาร์มป่า ลูคนั่นเอง และลูคก็ทำเวลาไปที่ 24.43 วินาทีครับ ส่วนตัวละครที่เหลือนะครับที่ไม่ได้เอามาทำในไฟเตอร์ บางตัวอยู่ใน assassin แล้วนะครับ แล้วก็บางตัวไม่เหมาะกับการฟาร์มครับ ก็เลยไม่ได้เอามาทดสอบให้ดูนะครับ และนี่คือ 3 อันดับไฟเตอร์ที่ฟาร์ม creep ป่าได้ไวที่สุดครับ และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าแกงกะหรี่ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ